ทุกคนรู้จักการ์ตูน Doremon ใช่ไหมผมขอถามคำถามเดียวว่าทุกคนเคยเห็นแผนที่ในการ์ตูน Doremon ป่ะแผนที่เมือง Doremon อะที่โนบิตะอยู่กันอะถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็นวันนี้ทุกคนจะได้เห็นนะนี่คือแผนที่ของบ้านโนบิตะนะฮะก็คือบ้านโนบิตะอยู่ตรงนี้นะครับโรงเรียนอยู่นู่นบ้านซูเนโอะอยู่นี่บ้านใจแอนอยู่ตรงนี้บ้านชิซุกะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนบ้านเทคิซุงิเนี่ยอยู่ตรงนี้คือไอ้เหี้ยโนบิตะนี่แม่งอยู่ไกลโรงเรียนที่สุดแล้วอ่ะคือไม่แปลกที่มันจะไปสายทุกวันเว้ยตรงนี้ก็คือลานกว้างอ๋อไอ้เหี้ยลานกว้างแม่งอยู่แถวแถวบ้านในโนบิตะเลยนี่หว่าบ้านลุงอ๋อไอ้บ้านลุงที่มันชอบตีเบสบอลไปแล้วแบบกระจกมันไปแตกอ่ะเออสวนสาธารณะถนนใหญ่บ้านคุณครูอยู่นี่ร้านโดรายากิอยู่ตรงนี้ภูเขาโรงเรียนอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งครับจะคิดว่าเฮ้ยพี่เอาแค่แผนที่ Doremon มาให้ดูแล้วจะแค่นี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ครับคืออันเนี้ยเขาอ่ะออกมาก็คือเหมือนกับมาสร้างอวตารให้ทุกคนอ่ะเข้าไปสร้างอวตารเป็นของตัวเองได้โดยใช้ license ของอาจารย์ฟูจิเอฟฟูจิโกะนะครับโดยการที่เราเรากดมาถึงตรงนี้ก่อนพอกดมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราใช้โทรศัพท์อะครับสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้าไปเพื่อแต่งรูปผมว่าทุกคนตอนนี้น่าจะสแกนได้อ่ะสแกนผ่านจอมันสแกนได้นะพอสแกนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะให้ login นะครับก็คือเรา login ผ่านเครื่องเมลได้เลยมันก็พิมพ์อีเมลเข้าไปฮะพอ login เข้ามามันก็จะเจอหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงรูปบวกอะครับพอกดรูปบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเด็กฝั่งขวาจะเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าเป็นเป็นคนไหนนะผมเป็นผู้ใหญ่แล้วกันกด next ไปฮะพอ next เสร็จปุ๊บก็จะมีให้เลือกอีกครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเอาเป็นผู้ชายพอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีปรับแต่งให้เลือกเลยครับว่าข้างในเนี่ยมีโทนสีมีทรงผมมีแบบเขาโครงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีชุดด้วยนะให้เราเลือกอะไรเงี้ยนี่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 โอ้โหมันมีทรงผมเยอะมากเลยว่ะเฮ้ยทรงผมมันอย่างเยอะเลยอะ <laughs> เฮ้ยมันมีทรงบาร์โค้ดด้วยว่ะไอ้ <laughs> เอาทรงนี้แล้วกันผมตั้งๆเฮ้ยมีชุดให้เลือกด้วยว่ะอ๋อชุดมันมันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกันเลยเฮ้ยลุคนี้อย่างเท่โคตรโตเกียวบอยทุกคน มีโค้ทแล้วก็มีเสื้อมีรองเท้าอย่างเงี้ยเฮ้ยผมเอาลุคโตเกียวบอยดีกว่าว่ะมันปรับโครงหน้าไม่ได้แต่มันเปลี่ยนลูกตาได้อ่ะโอเค my name G M T V confirm start now แล้วพอเรา add เสร็จแล้วอ่ะมันมีให้สแตมป์ด้วยว่ะแล้วก็สามารถสร้างอวตารเพิ่มได้อีกสองตัวคือไอ้สแตมป์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นกิจกรรมเหมือนวันที่สิบสามเดือนเจ็ดอะครับมันจะมีกิจกรรมน่าจะที่ฮ่องกงนะก็คือหลังจากที่เราได้ไอ้ตัวอวตารมาแล้วอะนะฮะไอ้สแตมป์เนี่ยมันจะต้องไปที่ฮ่องกงในวันที่สิบสามเดือนเจ็ดแล้วพอเราไปที่งานนะครับเราก็น่าจะมีจุดที่สามารถให้สแตมป์ลงในสแกนแล้วเหมือนน่าจะมีสแตมป์โผล่เข้ามาในเนี้ยแล้วน่าจะเอาไปทำอะไรได้ซึ่งก็ไม่รู้ฮะว่ามันสามารถกดแชร์ my avatar ได้ด้วยเลยนี่นะครับกดแชร์ภาพมันจะขึ้นเป็นเป็นอย่างนี้นะครับของฮ่องกงเนาะ โอเค